รวมใจกันไปเลือกตั้ง อย่านั่งนอนเฉยสิทธิ์มีก็ดีแล้วเอ่ยเชิญเลยไปเข้าคูหา
มีสิทธิ์ต้องใช้ ร่วมใจเลือกตั้ง ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งคนดี วันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องจังหวัดยโสธร ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องมีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปในวันเลือกตั้ง มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเป็นเวลาหนึ่งปีติดต่อกัน หลักฐานใช้แสดงตนในการลงคะแนน คือ บัตรประจำตัวประชาชน บัตรหรือหลักฐานที่ทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ โดยมีหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ชาวจังหวัดยโสธรไม่นอนหลับทับสิทธิ์ เข้าคูหากาเบอร์ที่ชอบได้เพียงหนึ่งเบอร์ อย่าลืม เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร กรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ คนดีไม่ซื้อสิทธิ์ คนสุจริตไม่ขายเสียง
จะเอาจะเอาผู้แทน จะเอาจะเอาผู้แทน บอกแฟนๆคิดดูให้ดี จะเลือกจากกาทั้งที จะเลือกจากกาทั้งทีสิทธิ์เรามีอย่าให้สูญเปล่า ผู้แทนน้ำเนาเราไม่เอาไม่กา ผู้แทนน้ำเนาเราไม่เอาไม่กา